ถึงได้อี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 
ใหญ่นะใหญ่นะ
จริงป่ะ
อี
โอ
ใหญ่นะ
้
ใส่ไว้ที่พุง
พอแล้วครับ
อืมมันได้สองตัวแล้วลงไปนานไหมครับเนี่ย
โอ้
นี่เอง
โอ้
เฮ้ยใหญ่นะนั่นน่ะนั่นน่ะ
สุดยอด
อาถุงเปล่า
โอ
โอ้โห
้
อุ้ย
สุดยอดอันนี้คลองแควอ้อม
อาจับ จับจับกล้ามมันขึ้นมาชูขึ้นมา
โอ้
อย่าเลยเดี๋ยวมันดีดจุ้งเดียว โอ้โ
โ
เออ
ห
หตอนนี้ประมาณกี่ขีดได้ครับเนี่ย
ไม่ถึง ถึง
ขีดกว่าไม่ถึง
ได้สองตัว
โอ้เก่งยังไงอะ
สอง
โอ้
นี่
นี่เพิ่งลงนะเนี่ย
เหรอ
สองข้างซ้ายขวา
แล้วก็
นั่นไงเหน็บไว้อยู่นะ
ไม่แล้วแล้วลงไปอย่างนี้เลยอ่ะไปถึงมีจับเนี่ย
ใช่ใช่แล้วเขาก็ละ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 เอามือละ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 
เหรอ
อ๋อ
โอ้
ละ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 วัง
โอ้ คือเราไม่ต้องล่ออะไรเลยเราจับด้วยมือเปล่าคมงมงมก็เจอเลยเหรอครับ อ๋อ แล้วอย่างนี้มันมีช่วงน้ำไหมครับว่าต้องช่วงไหนช่วงน้ำลงอย่างนี้เหรอครับ
น้ำลงน้ำแห้งเนี่ย
อ๋อช่วงนี้จับง่าย
อืม
โอ้
จับกุ้งครับกำลังจับกุ้ง
พื้นวิถีพื้นบ้านจริง
อืม
แล้วดูเหน็บกุ้งอย่างกับเหน็บกระตัง
นี่เพิ่งรู้เหมือนกันว่าอาเขาเหน็บไว้ที่เอวนะเนี่ย เพราะเห็นเขาลงไปไม่เห็นเขามีอะไรไปเลยอ่ะ
เคยพกถุง พกถุงแล้วมันไม่ได้
ๆน้ำมันเข้าอะเนาะ
พกถุงแล้วมันไม่ได้กุ้ง
อ๋อมันเป็นมันมีเคล็ดมันมีเคล็ด
อ๋อโอเคโอเคใช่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 เออใช่ใช่
อะไรนะ
พกถุงละ
พกถุงแล้วมีเคสพกถุงแล้วมันเหมือนกับเราเตรียมไปจับโอเคเออมีเหตุผลมีเหตุผล
ไม่ได้กุ้ง
อ๋อพี่ขอล้างหน้าตรงไหน
เราเข้าใจ